สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประภาดาจันแก้วนะคะ ทำอาชีพอยู่ที่ร้านตามสั่งมอโรงช้างค่ะ
ผมสุรพงษ์เทพินอารักษ์นะครับเป็นแฟนกันทำงานด้วยกันนะครับ เป็นแบรนด์ใหม่แต่ลองพอได้ศึกษาแล้วเนี่ย มันเป็นแบรนด์ที่มีเทคโนโลยี ค่อนข้างสูงถ้าพูดถึงราคาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้มาสิ่งที่ได้มาเช่น การดูแล service 5 ปีก็เลยตัดสินใจที่จะลองซื้อมาใช้ครับ
ต้องบอกก่อนว่า ซื้อมา8 เดือนแล้วค่ะ ทีนี้ความรู้สึกนะคะ คือชอบมาก
ในราคานี้ และได้ feeling นี้แล้วก็เทคโนโลยีของมันเนี่ย เทียบเท่าเลยผมพูดอย่างนี้เลยถึงดีกว่าด้วยซ้ำในบางตัวด้วยซ้ำนะครับ ผมว่าคุ้มค่าพอได้ใช้จริงๆแล้วผมว่า1คือมันประหยัด2เรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเนี่ยครับที่ประทับใจ ถ้าให้พูดก็เลือกยากเหมือนกันเพราะมันมีหลายตัวแต่ทีนี้ว่าที่ชอบเนี่ยก็อย่างที่ กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็คือมันประหยัดน้ำมัน เพราะว่าใช้รถมาหลายยี่ห้อ แล้วเราก็รู้ว่า มันน่าจะอยู่ประมาณไหนเด่นๆเลยและอย่างถ้าฟังก์ชันอื่นก็อย่างที่บอกก็คือเรื่องความปลอดภัย ค่อนข้างมีสูงมากครับคันนี้
ของฝ้ายเองนะคะ จะชอบ ที่ว่านั่งแล้วมันกว้างของ H6 นะคะ ชอบที่กว้างตอบด้วยความเป็นผู้หญิงนะคะ ถ่ายรูปอะไรคือมัน perfect มันดูดีมากค่ะ ค่ะ คือบอกได้เลยว่าคือชอบที่โชว์รูมมากค่ะ เพราะว่าความใส่ใจการบริการเขาเริ่มแรกที่เดินก้าวไปเนี่ย คือพนักงานเข้ามาก็ take care เลยว่า ติดต่อใครหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากคุยด้วยอะค่ะ ตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเข้าไปปุ๊บอะอยากเป็นครอบครัวเขานะ
ผมว่าเป็นโชว์รูมที่ ค่อนข้าง
Take care
ดีเลยครับอบอุ่
Take care
นดีครับ ถ้าเทียบกับอย่างที่บอกว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยผมว่ารู้สึกดีกว่าเยอะเลยครับ
ดูแลดี แล้วก็พนักงานทุกคนก็แบบยิ้มแย้ม คอยแบบว่าต้อนรับดี คือชอบตรงนี้ค่ะ
ไม่มีเสียครับมีเสียก็คือแฟนซื้อของเพิ่มแค่นั้น
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าอยาก
คืออยากได้สินค้าของเขาครับผมว่าแฟนชอบประทับใจในรถก็เขาก็อยากได้สินค้าส่วนค่าใช้จ่ายในเกี่ยวกับรถนี่ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม บริการค่อนข้างดีเลยครับสอบถามอะไรก็ให้คำตอบได้มันเป็นแบรนด์ใหม่ ไม่ใช่ว่าจะหาความรู้ได้ทั่วไปตอนแรกที่ซื้อเนี่ยมันก็เหมือนกับความเสี่ยงเพราะเราไม่รู้เลยเอาพูดตรงๆด้วยแบรนด์จีนด้วย ทีนี้พอเราได้ติดต่อไคแอมเนี่ยได้ความรู้ได้อะไรเนี่ยทำให้เรามั่นใจระดับหนึ่งเลยก็คือก็ต้องขอบคุณน้องจิ๋วด้วย มันก็เหมือนกับความเสี่ยง เพราะว่ามันเป็นหนึ่งแบรนด์จีนเราต้องพูดตรงๆเลยนะเป็นแบรนด์ใหม่ เราก็ลองพยายามศึกษา อันนี้หมายถึงก่อนซื้อนะครับเราชอบในเทคโนโลยีของรถ ความปลอดภัยมันกว้างมากพอเรามาลองได้ใช้จริงเนี่ยโอ้ประทับใจครับไม่หนักใจเลยเราสบายใจแล้วเพราะว่าเราได้ใช้แล้วเรารู้แล้วว่าโอเคนะมันดีอย่างที่เราคิดไปถึงการดูแล service ทุกอย่างเลยมันสะดวกสบาย
เลย
อย่างที่บอกครับก็คือก็
ฟรี
ครับไม่มีอะไรไม่มีค่าใช้จ่าย สิ่งที่คาดหวังของรถคันนี้อย่างของครอบครัวผมอยากได้ รถที่ใช้เดินทางแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีลูกอีก2คน อยากให้เดินทางกันสบายๆทุกครั้งที่เดินทางเนี่ย คือปรับเบาะนอนยาวลูกนอนยาวตลอดลูกต้องการอย่างนั้นตลอดคือเดินทางสบายเลยเราขับไปเรื่อยๆประหยัด เราอยากจะเร็วเราเหยียบมันไปโอ้โหตามใจเราเลยครับ ถ้าจะฝากก็บอกว่าเชิญมาเลยดีกว่าผมว่ามาด้วยตัวเองเนี่ยมาแล้วมาลองดูหนึ่งจะประทับใจในโชว์รูมประทับใจใน I am
แอม
นะครับแล้วก็หลายๆอย่างอย่างก็มีการ test drive ได้ทุกรุ่น แล้วจะประทับใจจนไปแนะนำเพื่อน ให้ไป test drive ต่อ
ค่ะ
ผมว่าลองดูครับลองมาลองด้วยตัวเองที่โชว์รูม